ใครหารถเบนซ์นะครับ S-Class Diesel ราคาพิเศษ ย้ำว่าพิเศษตอนนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz S สามห้าศูนย์ CDI นะครับ รถเป็นรถย้ายนะครับ ตัวรถเป็น S สามร้อย มาก่อน ย้ายทั้งหมดย้ายจากอู่สไปเดอร์ เอาง่ายๆคือ ตอนนี้เป็น สามห้าศูนย์ ดีเซลตัว Minor Change แล้วไฟหน้าทุกอย่างใหม่หมดแล้ว ไมล์ สองแสนหนึ่ง แต่มีเซอร์วิสทุกระยะ ราคาพิเศษครับ วันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เพราะรถเครื่องนี้ล้านสอง up อยู่แล้วครับ ไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถสวยของลูกค้านะครับ เป็นแฟนคลับของเรา ก็เลยอยากมารีวิวให้ดู เป็นรถยอดนิยมนะครับ ในช่องเราก็คือ Mercedes-Benz S-Class ตัวนี้เป็นรหัส Mercedes-Benz S สามห้าศูนย์ CDI เป็น ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ ตลาดตั้งแต่ปีประมาณ ศูนย์เจ็ด ถึงประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ คือก่อน Minor และ Minor Change ตัวแรกจะประมาณ สองพันเจ็ด ถึงประมาณ สองพันสิบ นะครับ มีทั้งเครื่องดีเซลและเบนซิน ถ้าเป็นเบนซินก็จะเป็น S สามร้อย แอล นะครับ ถ้าเป็นดีเซลก็เป็น S สามสองศูนย์ หลังจากประมาณปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นตัว Minor Change เปลี่ยนหลักๆก็คือเครื่องยนต์ไฟเพิ่มออปชั่นระบบหลายๆเอาระบบขึ้นมา ถ้าเป็นปีก่อน Minor Change อ่ะ ถ้าเป็นรถเบนซินเนี่ยก็น่าใช้นะครับ เพราะราคาอยู่ที่ แปดแสน กว่าเองนะครับ ถึงไม่เกินล้านเลย ดีเซลก็อยู่ที่ประมาณเกือบล้านนะครับ แต่วันนี้เรามี แอล ซี ไอ แอล ซี ไอ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัว แอล ซี ไอ แอล ซี ไอ อย่างแรกที่เปลี่ยนที่ไฟแล้วก็กระจัง คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ รถเครื่องดีเซลนะครับ ของตัวหลังปักปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย S Class จะเป็น S สามห้าศูนย์ ก็คือจะเป็นเครื่อง วี หก เหมือนกัน เหมือนกับตอนแรก ถ้าเป็นดีเซลนะครับ ก่อน Minor Change จะเป็น S สามสองศูนย์ เป็น วี หก เหมือนกัน แต่ตอนนี้ถ้าเป็น Minor Change แล้วเนี่ย จะเป็น S สามห้าศูนย์ นะครับ เป็นเครื่อง วี หก สามพัน ซีซี คู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า อันนี้ประเทศไทยนะครับ สเปคเมืองนอกได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กว่า แรงและประหยัดทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมเครื่องดีเซลค่อนข้างเยอะ ราคาตลาดเนี่ยตอนนี้ขายกันอยู่อยู่ที่ล้านสองกว่า ล้าน up หมดเลย คันนี้เนี่ยลูกค้านะครับ คันนี้เป็นรถบ้าน ต้องบอกก่อนทุกคนชอบรถบ้าน คันนี้รถบ้านนะครับ ลูกค้าซื้อจากอู่อู่หนึ่งนะครับ เขาย้ายมาหมดแล้วนะครับ ก็คือย้ายรถ S สามห้าศูนย์ ดีเซล สองพันสิบสอง เนี่ย ย้ายลงใส่รถคันนี้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นคันนี้บอดี้ข้างนอกเป็น สอง พันสิบสอง ถ้าคุณต้องการรถดีเซลนะครับ ประหยัดลงไป สองแสน ตัวนี้เป็น S สามห้าศูนย์ CDI จัดไฟแนนซ์ได้ รถถูกกฎหมายทุกอย่าง ราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ เพราะในตลาดขายกันล้านสอง ที่สำคัญคือออปชั่นเยอะมาก แล้วภายในสีดำไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะครับ หายาก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าชั้นน่าใช้ขนาดไหนครับ
มาดูสเปครายละเอียดของ Mercedes-Benz S-Class S สามห้าศูนย์ แอล นะครับ ตัวนี้เป็น Long Wheelbase ตัวนี้อย่างที่บอกต้นคลิปเป็นรถย้ายนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ใครต้องการรถดีเซลราคาประหยัดลุค Minor Change อ่ะ ผมว่าคันนี้เลยคุ้มสุดดูแลดีนะครับ สีพร้อมเลยนะครับ รับแลกรับเทิร์นรับฝากขายทั้งหมด อยากรับอะไรมาอัปเกรดขึ้นนะครับ หรืออยากจะเปลี่ยนรุ่นอ่ะโทรมาได้เลย ตัวนี้นะครับเป็น ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้ว เดี๋ยวมาดูออปชันกันคำว่า Minor Change นะครับ ไฟดูง่ายๆ ถ้าเป็น Minor Change ข้างล่างจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ตัดกับตรงนี้ แต่ถ้ายังไม่มีไฟตรงนี้ยังไม่เป็น Minor Change นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเปลี่ยนแปลงหน้าก็คือย้ายจาก เอส สามห้าศูนย์ ตัว Minor Change มาแล้วนะครับ ดังนั้นกระจังจะเป็นกระจังแบบนี้ แต่ตัวนี้เขาแอบกระจังพิเศษมานะครับ จริงๆตัวนี้เป็นกระจังของตัวที่มีตัวเรดาร์นะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะ นะคิ้วทุกอย่างใหม่หมดนะครับ รถไม่มีชนหนักเลย เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันครับ ผมสังเกตที่ฝานะ ฝาถ้าเป็นฝา V แบบนี้นะครับ มีรูอากาศแบบนี้จะเป็นฝาของ Minor Change แล้วนะครับ รถคันนี้เปลี่ยนทุกอย่างในศูนย์นอกนะครับ แต่มีบิลหมด overhaul เครื่องมาแล้วนะครับ overhaul เกียร์มาแล้ว เครื่องกับเกียร์ก็แสนกว่าบาทนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนแท้หมดนะครับ มีบิลหมด เขาโดนอย่างที่เขาบอกว่าเขาซ่อมมาทีเนี่ย ซ่อมเยอะนะครับ ซ่อมถึงมาหมดแล้ว โอเค สีนะครับ โดยรวมเดิมๆเลย ล้อนะครับ เป็นล้อยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางมิชลิน ยางยังใช้ได้อยู่ ช่วงล่างเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ เป็นช่วงล่างถุงคมถุงลมเนี่ยเห็นสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ เปลี่ยนมาหมดแล้ว คันนี้รถเดิมๆไม่มีอะไรเลยนะครับ รถบอดี้สวย มีสลูปด้วย นี่ครับ ภายในโดยรวมสีนี้หายากด้วยนะครับ จริงๆตัวนี้มันเป็นภายในตัวนอกนะครับ รถคันนี้แทบจะไม่มี เอาจริงภายนอกถือว่าสวยมาก อันนี้คือไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ แค่ล้างเฉยๆ มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้มีเปลี่ยนไฟ ถ้าเป็น Minor จะเป็นไฟตัว C แบบนี้นะครับ แต่ก่อน Minor จะเป็น C ตัวเดียว ซึ่งตัวนี้ผมว่าสวยและใหญ่เลยนะครับ ท่อคู่มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ อ่า มาดูหลังนะครับ ระบบเปิดฝาท้ายทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับ รถเดิมๆ เนี่ยรถพื้นฐานเดิมๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ อ๋อ อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ สามารถดึงนะครับ เนี่ย แล้วก็เกี่ยวของสำหรับเราไว้ของข้างหลังได้นะครับ โอเค ประตูดูดทุกอย่างใช้ได้นะ ข้างหลังก็จะมีดูดปิดอย่างนี้นะครับ เป็นระบบประตูดูด โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับ ข้างในเป็นยังไงบ้าง เปิดกันเปิดรถกันนะครับ อ่า นี่เปิดแล้วเนาะ สิ่งหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ย เอางี้รถคันนี้นะครับ เนี่ยเราได้รถมาแบบไหนเราถ่ายลูกค้าดูแบบนี้นะครับ นี่คือเบาะเดิมๆ จริงๆ ฟอกแล้วจะสีสวยกว่านี้นะครับ เก็บนิดหน่อย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บให้ดูเลยสภาพก่อนเก็บเป็นยังไงนะครับ เนี่ยสตาร์ทให้ดูนะครับ โอเค กุญแจนะครับ จิ้มกุญแจตรงนี้ รถเรื่อง เอ บี เอส นะครับ พอดีเราเจ้าของสั่งอะไหล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เนาะ มันเป็นแค่เซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ มีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถไมล์สองแสนหนึ่งนะครับ รถมี นี่เขาเข้าศูนย์บริการเนี่ย เปลี่ยนทุกอย่างมาครบทุกระยะเลยนะครับ โอเค ภายในโดยรวมถือว่า ผมว่าผมว่าใหม่มากนะ นะครับ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ย ไฟเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ภายในสีดำผมว่าสวยดีนะ เนื่องจากว่า เป็นภายในตัวนอกนะครับ ตัวจอตรงนี้นะอ่า นะครับ ตัวนี้ก็ audio นะ เล่นวิทยุ
ที่เหมาะสมกับการทำธุรกรรม
ซี ดีเอ็มพี สามได้หมดนะครับ
เขาจะมีแนวทางอยู่นะครับ ก็จะมี
โอเค แล้วก็วิดีโอนะครับ
เอกสาร
ก็สามารถเล่นได้หมดนะ อันนี้ก็ setting รถนะครับ X interior delay นะครับเนี่ย อันนี้ convenient ต่างๆนะครับ เปิดปิดรถ นะครับ System ก็ปรับจากตรงนี้ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ปรับ นี่นะครับสองจอได้นะครับ เอียงสำหรับคนให้ดูสอง split จอได้นะครับ โอเค ถุงลมนะครับ ถุงลมใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ถุงลมขึ้นรถกำลังขึ้นอยู่นะฮะ ถุงลมใช้ได้ปกตินะครับ โอเค นะครับ รถ จริงๆโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ต้องการดีเซลราคาประหยัดเป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับ sport manual นะครับ comfort ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้มีซันรูฟนะครับ เปิดได้ปกติ นี่นี่คือสภาพดีแล้วนะ คือไอเดียผมก็คือมันเป็นรถบ้านนะครับ นี่รถเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นเกียร์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ เปิดประตูข้างในนะครับ S-Class พอเป็น Long Wheelbase นะครับ เนี่ย ข้างหลังก็จะกว้างมากนะครับ รถคันนี้ที่ผมชอบนะ ก็คือความกว้างขวางของเขานี่แหละครับ ภายในสีดำเนี่ยจะหรูหรากว่าปกตินะครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับ เห็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็น เบาะเลื่อนนะครับใช้ได้ปกติเลย นะครับ อ่า โอเคม่านหลังนะครับ ครับเปิดฝั่งนู้นก็ได้นะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ภายในถือว่าสวยเนาะอันนี้ก็จะปรับข้างหน้าได้นะครับตามปกติเลยกดข้างหน้าปรับ ปรับข้างหน้าเลื่อนไปได้นะครับ โดยรวมถือว่าสวยงามมากนะครับ คือสภาพใช้งานแหละผมว่านะ ได้เครื่องนะครับ Minor Change ในราคาตัวกรอบ Minor Change ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ภายในสีดำซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยภายในสีดำแล้วก็ไม่มีซันรูฟแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
รายละเอียดของ Mercedes-Benz S สามห้าศูนย์ CDI ครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้ว ตัวรถเป็นปี ศูนย์เก้า Minor Change ทุกอย่างของปี สิบเอ็ด สิบสอง มาหมดแล้วนะครับ บอดี้ข้างนอกเลยเป็น S สามห้าศูนย์ CDI รถสภาพพร้อมใช้นะครับ มีประวัติ overhaul เกียร์เรียบร้อยแล้ว overhaul เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่เกียร์กับเครื่องเกียร์เขา overhaul มา เจ็ดหมื่น กว่าบาท เพิ่ง overhaul ไปไม่กี่ปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เนื่องจากโควิด ลูกค้าเขาไม่ได้ใช้ รถคันนี้เราจะสปาให้ใหม่หมดนะครับทำความสะอาดให้ใหม่หมด อันนี้เราได้จากลูกค้าเราก็ถ่ายให้ดูเลยเนี่ยนะครับ ถ่ายกันที่บ้านบ้านลูกค้าเลยนะครับ วันนี้ราคาพิเศษ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดจากดีเซลธรรมดาไปหลายแสนเลย ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย จะแลกจะ turn ครับ โทรมาเลย เราคนเล่นรถเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากขายอยากขายยังไงก็โทรมาหาเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
Pas de soleil, da.